สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำกะหล่ำทอดน้ำปลากันนะทุกคน เวลาเราไปกินร้านอาหารนี่แพงมากนะคะ จานหนึ่ง180 200วันนี้เรามาทำเองนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมคือกะหล่ำสดๆ1หัวค่ะ มีกระเทียมค่ะ ผงปรุงรสน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาทิพรสของเรานะทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยนะ ตั้งกระทะให้น้ำมันใส่น้ำมันให้ร้อนจัดๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะให้ร้อนมากๆเลยนะ แล้วใส่กระเทียมไปค่ะ ผัดๆๆให้กระเทียมกรอบหอมนะคะ ผัดๆๆๆๆไปนะคะ กระเทียมกรอบได้ที่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะพอกระเทียมกรอบหอมแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆใส่กะหล่ำลงไปนะคะ ตอนนี้กำลังจะได้ที่แล้วนะ กระเทียมของเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วที่แล้วเดี๋ยวเราใส่กะหล่ำลงไปเลยค่ะ ใส่กะหล่ำไปนะ เราอย่าเพิ่งผัดนะคะ ทุกคนค่ะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะ เราใส่ไปให้เสร็จแล้วเราค่อยผัดนะคะ ผัดๆพอให้ผักเริ่มแบบสลดนิดนึงค่ะทุกคนค่ะ ใส่น้ำตาลกับผงปรุงรสลงไปเลยนะคะน้ำตาลผงปรุงรสลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ผัดใช้รสดีลดโซเดียมด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ผัดค่ะ ผัดให้ทั่ว พอผักเริ่มเหี่ยวเริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำปลาลงไปขอบๆกระทะเลยนะ ทุกคน อันนี้คือเคล็ดลับความอร่อยเลยนะ ใส่น้ำปลานะคะ ไปรอบๆขอบกระทะเลยนะคะ ใส่ไว้ขอบๆกระทะแล้วร้อนมันแบบได้กลิ่นหอมโชยขึ้นมาก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเราค่อยผัดแล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็จะได้กะหล่ำทอดน้ำปลาหอมๆอร่อยอร่อยผักกรอบๆกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะทุกคนค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ